สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใน episode นี้เนี่ยผมจะมีเรื่องราวในวงการวอลเลย์บอลมาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนลูกยางชาวต่างชาติ หลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยสโมสรซาริเยเบลิเยดิซี่ทีมในระดับดิวิชั่น 1 ของลีกประเทศตุรกี ได้ประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัว Ajcharaporn Kongyot นักตบสาวทีมชาติไทยเข้าไปร่วมทัพเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลใหม่อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจากการย้ายไปเล่นในลีกยุโรปของเพียวอัจฉราพรในครั้งนี้ แฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติเขาจะมีมุมมองอย่างไรกันบ้าง ในคลิปนี้ผมได้มีคอมเมนต์ของแฟนลูกยางที่ส่วนใหญ่เป็นชาวยุโรปแล้วก็เพื่อนบ้านอาเซียนมาฝากกัน เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่มุมมองของแฟนวอลเลย์บอลในยุโรปที่ส่วนใหญ่เป็นชาวตุรกีและก็โปแลนด์กันก่อน ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวด้วยความยินดีว่า ยินดีต้อนรับสู่ตุรกี ส่วนคนต่อมาก็ได้คอมเมนต์แสดงความรู้สึกต่อดีลนี้ว่า นี่มันเป็น super transfer เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มากล่าวว่า นี่เป็นการคว้าตัวที่ดีมาก ผมหวังว่าเธอจะมีความสำเร็จในฤดูกาลนี้กับผู้เล่นดาวรุ่งของเรา ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเซอร์ไพรส์แบบเล็กๆแล้วว่า เคยมีการกล่าวกันว่าเธอจะได้ไปอยู่กับทีมอย่างเฟเนบาเช่ แต่ว่าเธอกลับมาโผล่ที่สโมสรซาริเย ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความกังขาในเรื่องของความสูงของอัจฉราพรครับว่า เธอไม่ใช่ตัวตบที่เตี้ยไปเหรอ ส่วนแฟนวอลเลย์คนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อการย้ายทีมในครั้งนี้ว่า มันน่าเสียดายนะ ฉันอยากจะให้เธอได้ไปเล่นกับทีมระดับท็อปของประเทศโรมาเนีย เพื่อที่เธอจะสามารถได้เล่นในถ้วยระดับยุโรป แต่เธอกลับเลือกไปอยู่กับทีมระดับล่างของประเทศตุรกี มันน่าเศร้ามาก เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มากล่าวว่า น่าเสียดายที่เธอไปเล่นให้กับทีมอันดับที่ 12 แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแย้งว่า ไม่หรอกทีมจะต้องดีขึ้นในฤดูกาลหน้า เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็เชื่อด้วยว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไร เธออาจจะช่วยพวกเขาให้ทำผลงานได้ดีขึ้นในฤดูกาลหน้า ส่วนคอมเมนต์ต่อมาที่ได้มากล่าวพาดพิงไปถึงอีกหนึ่งนักกีฬาไทยของเราด้วยว่า มันมีการพูดกันด้วยว่า นุศราต้อมคำจะเล่นกับวาคิฟแบงค์ในฤดูกาลหน้า แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่า ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ make sense นุศราต้อมคำไม่ได้เล่นในลีกระดับท็อปมาอย่างน้อย 3 ปีแล้ว ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกว่า นุศราเนี่ยเล่นในประเทศตุรกีมาก่อน และถึงแม้เธอจะเป็นมือเซตที่ดี แต่ว่าจุดด้อยของเธอมันอยู่ที่ความสูง มันไม่มีทีมที่แข็งแกร่งที่จะใช้งานเธอเพื่อมีจุดอ่อนในเรื่องของการบล็อก ในขณะที่แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมานี่ได้มองการตัดสินใจไปเล่นกับสโมสรซาริเยเบลิเยดิซี่ของอัจฉราพรว่า ฉันคิดว่าเธอได้เลือกเงื่อนไขที่มันดีที่สุดสำหรับเธอแล้ว ลองจินตนาการกันดูสิ เธอจะได้ลงเล่นตลอดทั้งฤดูกาลเผชิญหน้ากับทีมอย่างวาคิฟ เฟเนบาเช่ คาราตาลาซาราย แล้วก็อีกมากมาย มันจะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะได้พัฒนาตัวเอง ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองของแฟนลูกยางประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างชาวฟิลิปปินส์และก็เวียดนามที่มีต่อการย้ายไปเล่นในทวีปยุโรปของอัจฉราพรกันบ้าง ที่คนแรกนั้นได้มองว่าเธอสมควรที่จะได้รับโอกาสนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวว่า ฉันหวังว่าชาวฟิลิปปินส์จะมีโอกาสได้ไปเล่นในลีกยุโรปบ้าง ขอแสดงความยินดีด้วยนะอัจฉราพร ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองว่าการได้ไปเล่นในสภาพแวดล้อมที่เป็นมืออาชีพอย่างนั้นมันถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมากในชีวิตนักกีฬา ขอจงพยายามต่อไป แต่จากตรงนี้แฟนลูกยางคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองต่อการเลือกไปเล่นในลีกตุรกีในครั้งนี้ของอัจฉราพรว่า ฉันมีความรู้สึกว่าเธอไม่เหมาะกับเกมการเล่นของที่นั่น ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาก็คอมเมนต์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มันมี 3 สโมสรจากลีกหลักในยุโรปที่ได้ให้ความสนใจในตัวเธอ และก็มี 1 สโมสรในญี่ปุ่นด้วยที่ต้องการตัวอัจฉราพรไปร่วมทีม แต่พวกเขาไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ เนื่องจากทีมชาติไทยต้องการตัวอัจฉราพรลงเล่นใน 4 เกมและ AVC 2021 ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มากล่าวว่า ทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งนะ แต่พวกเขาก็ยังคงกังวลที่จะพ่ายแพ้ในอาเซียน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเปรียบเทียบอัจฉราพรกับซูเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของทีมชาติเวียดนามว่า ในตอนนี้เธอตีลูกสู้ถุยยังไม่ได้เลย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมอีกว่า โดยทั่วไปแล้วสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยต้องขอบคุณมือเซตที่ทำให้ตัวรุกสามารถตีได้ดีมาก แต่มันไม่ได้มีใครที่ผ่านบอลให้ถุยได้แบบนั้นในปัจจุบัน เวียดนามขาดมือเซตที่ดีจึงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้มากนัก ถ้าเรามีมือเซตในระดับของนุศราหรือว่าพรพันธ์มันก็น่าที่จะดีกว่านี้มาก มาที่ชาวเวียดนามคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ที่ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการไปเล่นในตุรกีของอัจฉราพรในครั้งนี้ว่า ด้วยความสูงของเธอขนาดนี้ หากว่าไม่มีมือเซตที่เก่ง ฉันสามารถการันตีได้เลยว่า เธอจะมีฟอร์มที่มันโงนเงน นี่มันยังไม่รวมไปถึงว่าหลังจากอาการบาดเจ็บ เธอก็ยังไม่กลับมาเป็นเหมือนกับแต่ก่อน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติ ต่อข่าวการได้ย้ายไปเล่นในลีกตุรกีของ Ajcharaporn Kongyot ในครั้งนี้ ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกัน ซึ่งถ้าหากมีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ